ได้ออกพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหา ทีนี้นะคะหนูก็จะขอสัมภาษณ์ยายว่า ยายเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากสถานการณ์โควิด
ก็ทุกอย่างเนาะไม่มีเงิน
จ้ะ
งานก็ทำไม่ได้ เราแก่แล้วเราก็ไปทำงานไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ก็อาศัยลูกกิน
จ้ะและทีเนี้ยนะคะ
อืม
ยายรู้สึกอย่างไรที่กระทรวงพมเนี่ยค่ะ ได้เข้าให้การทำความช่วยเหลือให้ได้
ดีใจลูก
เนาะดีใจ
ดีใจมากๆเลย
ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะ ผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะค่ะขอบคุณ
จ้ะ จ้ะ จ้ะขอบคุณนะจ๊ะ